ครับ ลองเหยื่อใหม่ครับน้าเอก TR เปิดร้านดีๆแล้ว โอ้ขายลูกปลามา โอ้เละ เละ โอ้ย ขายลูกปลาแป๊บนึงนะครับผม นะครับ โอ้ ไซส์เกือบโลครับตัวนี้ นะครับ กัดเป็นกบยางนะครับ กระเถ้ารก by น้าเอกนะครับผม ไอ้ TR นะครับผม โอ้ เห็นหรือเปล่านู่นครับอยู่ข้างในเลยเข้าไปข้างในแล้วเต็มปากเลย ครับ สภาพหมายก็คือตรงนี้คือ หมายแหน่นะครับ ลากช้าๆเคาะๆเอานะครับ ได้ผลครับวันนี้ผมเอาเหยื่อของน้าเอกนะครับกระเถ้ารกมาเทสดู ได้ผลแล้วครับช่อนใหญ่ครับตัวนี้ โอเคเห็นหรือเปล่า ฝากผลงานด้วยนะครับ TR กระเถ้ารกเหยื่อน้าเอกนะครับ ฝากไว้ด้วยครับผม สุดยอดครับ